เลิกกันก่อนอายุ20ไม่นับว่าเป็นแฟนเก่านะครับ นับว่าเป็นเพื่อนเล่นสมัยเด็ก ถึงจะมีอะไรกันนะครับ คือผู้ชายผู้หญิงเนี่ยไม่มีความรักเราในวัยเด็กเนี่ยมันไม่มีจริงจัง แม้กระทั่งบางคนนะคบมาตั้งแต่สมัยเด็กก็มาแต่งแล้วมันถึง30เนี่ย คือผู้หญิงอะเขาไม่ต้องการผัวแล้วอันนี้ก็คือผมเรียกอะไรรู้ไหม ผมเรียกเขาต้องการเพื่อนผู้ชาย ที่มาอยู่ข้างฉัน ที่มาอยู่ข้างเขาที่หน้าตาดีระดับหนึ่ง และสามารถเอากันได้ ผมไม่เรียกว่าคู่รักนะเขาเรียกว่า ต้องการเพื่อนผู้ชาย ที่มันนอนกันได้ก็คือช่วงวัยรุ่นเนี่ย เพราะว่าคุณจะเห็นว่าทุกคนนะพอ เข้าวัยระดับหนึ่งอ่ะ ก็ต้องการมีความมั่นคงก็จะไปแต่งงานกับคนรวย ประหลาดไม่ประหลาดนะ ความรักพวกนี้มันมาโดยง่ายความรักวัยเด็กเนี่ย คือเขาเห็นกันเนี่ยครับเพราะว่า เขาอยากจะมีแฟนเหมือนเพื่อนๆเขาเขาอยากจะมีเซ็กเขาอยากจะลองว่ามันเป็นยังไง แน่นอนมันติดใจ มันก็อยู่ด้วยกันนานๆเป็นคู่รักไหมไม่เป็นคู่รักนะ มันเป็นแค่เพื่อนผู้ชาย เขาจะไปเอาผู้ชายไปเป็นเพื่อนเขาก็ได้หลายคนมีเยอะแยะ แต่แต่ละคนน่ะทำไมเขาไม่เอาเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะมันหน้าตาไม่ดีเขาเลยคนที่หน้าตาดีที่สุด และเอาใจเขามากที่สุดมาเป็นแฟน แต่ไม่ใช่คู่รักนะเขาเรียกว่า คู่ขาหรือสมัยนี้เขาเรียกอะไรอ่ะเพื่อนผู้ชาย Friend with benefit FWB Friend with benefit แล้วส่วนใหญ่ผู้หญิงอ่ะผู้หญิงนะร้อยทั้งร้อยเลยนะในช่วงวัยไม่เกิน30เนี่ย ร้อยทั้งร้อยนะผู้หญิงอ่ะช่วงวัยไม่เกิน30เนี่ย ไม่ใช่คู่รักสักคู่นะมันเป็น friend with benefit ที่มันขาดกันไม่ได้เท่านั้นเอง คุณจะมองเป็นคู่รักก็ใช่อยู่ เหมือนผู้ชายอ่ะที่มันมีแฟนเป็นผู้หญิงอ่ะผู้หญิงถามว่าอยากแต่งงานยัง มันก็ไม่อยากแต่งงานไง เพราะมันมองผู้หญิงอ่ะ แค่เป็นคน ที่มันรักและมีเซ็กด้วยมันไม่อยากเป็นคู่ชีวิตคือไม่อยากอยู่กันไปจนตายมีลูกมีเต้าด้วยกันนะ อันเนี้ยมันเป็นธรรมชาตินะ ของทุกคนนั่นแหละแม้กระทั่งผมก็เป็นคนเราตัดสินใจอยู่ด้วยกันทั้งชีวิตเนี่ยมันยากมากนะผู้ชายบางคนผู้หญิงบางคนก็ถ้ามีคนหน้าตาดีๆเข้ามา ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นมีฐานะหน่อยพาเราไปนู่นไปนี่หน่อย ก็ได้เป็นเพื่อนกันทั้งหมด เขาก็เลยบอกว่า ถ้ามีแฟนตอนก่อน20เนี่ยแล้วเลิกกันเนี่ยเขาไม่เรียกแฟนเก่าเขาเรียกเพื่อน ผมก็บอกเหมือนกัน ถ้าคุณไม่เกิน 30เนี่ย แล้วคุณมีแฟนเนี่ย ผมไม่เรียกแฟนนะ ผมเรียก friend with benefit friend with benefit ก็คือเพื่อนที่เอากันได้ benefit นี่คือประโยชน์ มีผลประโยชน์แต่ความจริงไม่ใช่ มันเป็นการเข้าใจตรงกันในศัพท์ สมัยนี้ก็คือเป็น friend with benefit เนี่ยคือเพื่อนเพื่อนรักเอากัน ก็คือไปไหนด้วยกันได้ เรียกมาช่วยงานก็คือมีความรักกันนะที่มากกว่าเพื่อนและเอากันได้ โดยทั้งหมดเนี่ย ผมจะบอกว่า คุณน่ะ ไม่ต้องการคู่รักหรอกแต่คุณการคู่ขามากกว่า เหมือนอันนึงอะไรรู้ป่ะ อยากได้ผู้ชายที่ไม่สูบบุหรี่ผู้ชายที่อยู่แต่บ้าน ผู้ชายที่คอยอยู่กับเรา ไปปรึกษาเพื่อนเพื่อนผู้หญิง เพื่อนผู้หญิงที่แบบมีลูกเกณฑ์โล่งหน่อย อยากได้ผู้ชายแบบนี้ อยู่กับบ้าน ทำอาหารอะไรร้อยแปดพันเก้านะ เพื่อนมันสวนมา มึงไม่ได้อยากได้ผัว มึงอยากได้หมา <laughs> อยากได้หมานะ ไม่ใช่หมาได้แฟนนะ ไม่อยากได้คู่รัก ก็เพราะว่ามันเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าเขาไม่เอาคนอื่น เขาเอาแค่เพื่อนที่มาเอากันได้เป็นแฟน เพราะว่าเขาเข้าใจว่า ชีวิตคนเราเนี่ย มันต้องคุยกันรู้เรื่อง ก็คือต้องคนรุ่นเดียวกัน แน่นอนนะสมัยเนี้ย ผู้หญิงผู้ชายมีแฟนคนรุ่นเดียวกันนะ มีผู้หญิงแก่มาจีบผู้ชายเอาไหมต่อให้สวยไม่เอากลัวคุยไม่รู้เรื่อง ผู้หญิง มีแฟนมีคนมาจีบอายุเกิน5 ปี10 ปีเอาไหมไม่กล้าเอากลัวคุยไม่รู้เรื่อง แต่ความจริงๆแล้วอ่ะ เขาอยากได้คนเป็นเพื่อนที่คุยกันรู้เรื่องทุกเรื่องเพราะบางคนเป็นรุ่นเดียวกัน อยากได้คนคุยก็คืออยากได้เพื่อน ที่นานๆหรือทุกเย็นเราเอากันได้ เขาไม่ได้อยากได้คู่รักที่มา support ชีวิตได้แต่พอเป็นคู่รักจริงๆแล้วอ่ะเชื่อไหมมันไม่ได้คุยกันมากมายหรอก